สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็มาอยู่ในเกม Seven Days to Die ก็วันเนี้ยมัน ไม่ได้มาทำอะไรเลยมา เล่นแนว Survival มั่ง เกมนี้ผมก็เคยเล่นตัวเกมเป็น Alpha หนึ่ง Alpha สอง มาแล้วแต่ไม่เคยเล่น Alpha สิบสามจุดหก เลยเชี่ยแม่งมันอัพไวขนาดนี้วะ ก่อนนะ ไม่เป็นไรคงจะเหมือนเหมือนกันแหละ เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าโอ้เก็บของเลย เราจะสมมติตัวเองว่าเป็นผู้ เอาชีวิตรอดในหมู่ซอมบี้เอ้ย โอ้ยเรอในหมู่ซอมบี้ เดี๋ยวมา เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เป้าหมายในวันนี้ผมตั้งไว้ก็คือเราต้องเข้าเมืองให้ได้ โอเคแล้วผมต้องเข้าเมืองให้ได้ แล้วก็เออเลยที่ควรจะทำก็คือหาเสื้อผ้าใส่นั่นเอง พวกคุณก็ต้องไป ต่อยไอ้พวกเนี้ยหาไฟเบอร์ มาสักสามสิบห้าอันมั้งใช่ไหมหกอันละ เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามสิบ ห้า นั่นเอง โอ้ เจอหมีด้วยวะเฮ้ย มีหมีด้วยวะ เออสาวว่าอัลฟาหนึ่งอัลฟาสองที่ผมเคยเล่นมันจะมีเสื้อผ้าให้เลยมั้ยใช่ไหม นี่ไงแม่งแก้ผ้าอยู่เนี่ย ผมก็สร้างตัวเองใหม่โคตรฟิตเลย เราทำเสื้อผ้ากันดีกว่า ทำถุงมือ ไป หมวก ไป กางเกง ไป เสื้อ ไป ถุงทงถุงเท้าจัดไป เราจะเดินทางไปทาง อ่า หาอาวุธด้วยดีกว่า เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวค่อยคิดทีหลัง ขอไปหาอาวุธด้วย เก็บหินมา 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 เก็บไฟเบอร์เยอะๆ เราจะหาอาวุธกัน เก็บด้วย เอาขนนก เราจะทำมา เราทำขวานกันก่อนเลย ชิ้นแรกที่เราต้องทำ ผมก็ลองเล่นในโหมดของ Scavenger ก่อน ซึ่งถือว่าเป็นโหมดที่ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวพอผมเก่งเท่าไหร่ผมก็จะ สร้างเซฟใหม่ให้แม่งแล้วก็ เล่นใหม่ <laughs> ให้แม่งเยอะๆไป นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไรมั่งกันในเกมเกมนี้ โอ้ ต้นไม้นี้มันหาของได้ โอ้ เราได้ First Aid มาด้วย เยี่ยม เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรวะ เจ็ดไปเก็บเก็บ ใส่ชุดก่อน ใส่ชุด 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 ใส่ถุงมือ ใส่หมวกกันหนาว มีหินอยู่สามก้อนเอง หาหินเพิ่มเว้ย หาหิน โอ้ยเจอกระเป๋าด้วย ใช่หินมั้ยไม่ใช่กระเป๋านี่หว่าหิน เก็บ เก็บ อย่างต่อไปที่เราต้องทำก็คือเราจะหาต้นคอตตอน เราจะเก็บมัน เอาไปทำที่นอนกัน แต่มันอยู่ไหนวะ เอ้า เราเจอพวกเราแล้วหนึ่งคน อ่า เราจะไป ผมอยากเข้าเมือง ผมไม่อยากอยู่ที่ที่มันมีหิมะสักเท่าไหร่ มันหาต้นคอตตอนยาก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อไปดี อ่า เราจะไปเก็บเก็บไอ้เรื่องนี้ก่อน เจ็ด ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้เว้ย โอ้ย ไฟไหม้เว้ย โอ้ ไม่ตายด้วย โอ้ โอ้ ทำไมมันเดินแบบแปลกๆอ่ะ เอาฟาดหนึ่งเอาฟาดสอง โอ้ย หลบได้เว้ย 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 ตัวใหญ่นักใช่ไหม หลบได้เว้ย หลบได้เว้ย ไฟไหม้ไป เพื่อน ตายไป มาตัวเดียวไหมเนี่ย เยี่ยมนอนไปแล้ว โหมด easy ก็พอแล้วมั้งเนี่ย Scavenger ก็พอแล้ว แล้วไหนมาซอมบี้มันมาเยอะ โอเค ได้ขวานมาแล้ว เราจะทำธนูด้วยดีไหม ธนูใช้อะไรเอ่ย ใช้ไม้หกอัน โอเค ไปหาไม้ ไม้มา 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 เก็บไม้มาเยอะๆ จำเป็นต้องใช้ไม้อย่างเร่งด่วน มีกระสุนอยู่สิบหกนัดเอง เราใช้ขนนกทำ ทำธนู ผมไม่รู้วิธีที่มันนั่นน่ะ ผมไปดูคลิปฝรั่งมา มันใช้อะไรนะ ใช้กระสุนพวกกระสุนระเบิดอะไรได้ ผมไม่รู้วิธีว่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้วิธีใช้กระสุนระเบิดใช้นั้นก็ ช่วยบอกผมด้วย <laughs> ผมไม่รู้จริงๆ ใช้ไม้เยอะอยู่ ใช้หินด้วยเหรอ หาหินสิครับ รออะไร เรามีขวานแล้วเราไม่ต้องไปหาตามพื้นแล้ว ไปทุบเอา จัดไป ตัวหนึ่งที่เราควรจะระวังเลยซอมบี้คือซอมบี้หมา นั่นแม่งอันตรายชิบเลย วิ่งไวโคตร ขับไป ต้นคอตตอนนี่มันหายากว่ะ เออ ในฤดูหนาวเนี่ย โอ้เราเจอ อะไรวะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ หิมะถล่มเหรอ ผมไม่ทราบอ่ะ เราจะเก็บมัน รีโหลด ยิงแบบโปรเจกไทล์ เสียบเข้าให้ เสียบเข้าให้ อ๋อ มีระเบิดตรงนั้น เสียบเข้าให้ ขอ เสียบเข้าให้ อุ้ยเชี่ยพลาด สัตว์ เอ้ย โอ้ยพลาดอีกแล้ว หัวขาดเลย เจียม เจ๋ง จะอยู่รอดไหมเนี่ยในคืนนี้ โอ้สิบโมงเช้าแล้ว ตรงนั้นมีระเบิดอยู่ แล้วก็มีที่นอนอยู่ด้วย ผมจะหาไปเรื่อยๆ มีระเบิดด้วย มีกับระเบิดด้วย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เป็นค่ายทหารค่ายค่ายหนึ่งอะ เห็นเมื่อกี้แวบๆ แต่เสียงแง่ระเบิดชัวร์ๆ ไม่ใช่หิมะถล่มแน่นอน ผมจะทำไงดีวะ ใจก็อยากเข้าไปนะเผื่อมีปืน อ่า นั่นไง เรียบร้อย โอ้โหเหี้ยเสียวไส้เลยว่ะ เรียบร้อย ลั่น มีแค่ด้านหน้านะเดี๋ยวเราจะล่อซอมบี้ออกมาก่อน เรียบร้อยกระเด็น เย็ดลบ ทุบ เย็ดลบ ทุบ ทุบลบ โอ้ย มีด้านหลังด้วยว่ะ ทุบลบ ลบ เรียบร้อย ลบ ทุบ ทุบ ลบ ทุบ ลบ ทุบ ลบ โอ้ยยึดเข้ ตบเลย เลือดไหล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  เจ็ดลบ ทุบ ลบ ทุบ เฮียมีด้านหลัง สาดเกลือไปแล้ว โอ้ยมาเต็มเลยว่ะ เชี่ยเอ้ย ขออย่าให้โดนระเบิด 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 ผมเก็บนี่แทนแล้วกัน แล้วก็สอยมัน ยิงมันเข้าไป ยิงมันเข้าไป เรียบร้อยสองนัดเดี่ยม เชี่ยแม่งมาด้านหลังสัตว์เอ้ย วิ่ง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  เชี่ยแม่งน่ากลัวว่ะ เก็บนี่ไว้เยอะ เก็บนี่ไว้เยอะ จะไปทำที่นอนกัน โหสัตว์แม่งมาโคตรเยอะเลยอะ โดนอีก เชียจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย โอ้ มีหนามด้วย ขึ้นมา จะเข้าไปไงอ่ะ โอ้เยี่ยมเลย มันปีนขึ้นได้ไหม อืม กูเปิดมาเล่นไม่ถึงสิบนาทีมึงมากันตึมเลยเว้ย อะไรของมึงวะ มันปีนขึ้นได้ไหม เย้ โอ้ยเชี่ยเอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันไม่เกาะให้อ่ะ เวแล้วเวแล้วเวแล้วเราเลือดไหลตลอดเวลา ตายหาแน่เลยเว้ย มี first aid อยู่ จัดไป ดูดีนะที่เราเจอพอดี โอ้โหแม่งเกือบ ไม่เข้าแม่งแล้วโอ้โหหาเอ้ย แซนด์วิชชิ้นเน่าๆชิ้นหนึ่ง โอ้โหลั่น เราต้องหาขนนก เราจะทำธนูกันต่อ นี่ไง สิบสี่อัน จัดไป คราฟธนู คราฟไปเลย หาหินด้วย หินจะหมดแล้ว จุงอีกตัวหนึ่ง เก็บไป ขอสองนัด เออ อีกนัดหนึ่ง เจียม ไม่ตายว่ะ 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 เจียม โอ้ยโดนอัปเปอร์คัตเลย อัปเปอร์คัต โอ้ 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 ไอ โอ้ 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 เฮ้ย อัปเปอร์คัต ติดเชื้อเลยเวรแล้วกู เลือดไหลตลอดเวลาด้วย เวรแล้ว ไม่รอดแน่เลยคืนนี้ ไปไม่ถึงเป้าหมายกูแน่เลย พันหนึ่งแหละ ขอหน้าทีนึง เก็บมา เราสวยแล้ว เลือดเราไหลตลอดเวลาเลย โชคร้ายฝุดๆ <laughs> โอ้ ผมว่าเราต้อง respawn กันใหม่หรือไม่เราก็ต้องตายแล้ว สวยแล้วเหลือยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบ สวยแล้ว สวยสุดๆ โอ้โห แม่ง เหลือแค่แปด แปดเนี่ยนะ ให้ทำไมวะ กินไปน้ำผึ้งได้มา บอกก่อน อันตรายมาก โอ้ยได้ยามา จัดไป มันคือ อ๋อ ช่วยให้เลือดเราลดช้าลง ขอคราฟ ขวานสโตน สอง หนึ่ง จัดไป ชิบหายโดน hunter แล้วครับ มันเห็นตัวผมแล้ว ตัวเดิม ขอหัวหน่อยเถอะ ตายยากจริงจริงเลย ตัวเนี้ย ทำไมดื้อจัง มากันหลายตัวแน่เลย ตัวนึงเห็นหลายๆตัวก็ต้องมา ตามสเต็ป ขอทุบ ทุบ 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 ทุบไม่โดนเลยเว้ย โอ้ย อันตรายว่ะ เฮียไม่อยากเข้าใกล้เลย ยิงแม่งไป ยิงไป จริงมันสามารถเข้าอยู่กด ยู ได้เพื่อเอา เพื่อใช้โหมด Creative Mode นะครับผม ผมจะพยายามไม่ใช้แล้วกัน นอกจากยามจำเป็นจริงๆ ตอนนี้อุณหภูมิร่างกายเราลดต่ำลงเหลือ สามสิบสอง หมายความว่าเราอาจจะโดนแช่แข็งก็ได้นะ ในภูมิประเทศแบบนี้ เก็บน้ำมันมา เราสามารถจะเจอบ้านคนแล้ว แต่มันคงจะเข้ายากหน่อย เราจะเดินไปตามทาง เราจะหลบเลี่ยงการปะทะครับผม เราไม่อยากโดนปะทะ เราจะเข้าไปพักในบ้านนั้นกัน ถ้ามันไม่มีซอมบี้เยอะ จนเกินไปนะ ผมจะพยายามเอาหามันให้มากที่สุด เช็ด เริ่มเสียวไส้ เก็บมา ขนนก เชี่ยแม่งเสียวว่ะใบไม้พัดกูยังเสียวเลยตอนเนี้ย หาดูขอนไม้เผื่อมีน้ำพงน้ำผึ้งอะไรให้กิน เจได้นิดปืนมาบึ้มเลย เผื่อทำลูกกระสุนปืน เก็บมา เก็บจากระยะไกล เก็บมาได้หมวก ไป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  ไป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 เราโดนตามล่าเราโดนตามล่าเราโดนตามล่าแล้ววิ่ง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  วิ่ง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  เชี่ยแม่งอยู่ในบ้านว่ะ เก็บมา เก็บมา โอ้ยเรารอดแล้ว โอ้ชิต ผมจะพยายามเข้าไปหลบในบ้านนั้นให้ได้ ผมจะซ่อนตัวเงียบๆในบ้านหลังนั้นเลย จะไม่ให้ออกมาให้พวกมึงเห็นเลยฮะ ถ้าผมเข้าไปหลบในบ้านหลังนั้นได้แล้วว่า mission วันนี้ complete ครับผม ต้องทำให้ได้เว้ย เรามาถึงประตูหลังบ้านแล้ว ขอให้ในบ้านไม่เจอตัวอะไรด้วย ประตูล็อกขนาดนี้กูเข้าไม่ได้แน่เลย เก็บมาดินปืน ทุบหน้าต่างครับผม ทุบหน้าต่าง ทุบหน้าต่าง เข้าบ้าน เย่เจ๋ง เย่ mission complete แล้วผมวันนี้เราเข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราซ่อนตัวเงียบๆอย่างดีๆเราก็จะรอด นี่ไงเนี่ยกระสุนเนี่ยที่ผมเคยบอกอะ ว่ามันเป็นกระสุนระเบิดอะแล้วเราใช้ยังไงดี ผมใช้ไม่เป็นว่ะ ยังไงก็ใช้ไม่เป็นนะ ใครเป็นผู้รู้ไงเกี่ยวกับเกมนี้ ก็ช่วยมาเม้นด้วยว่าไอ้กระสุนเนี่ยมันใช้ยังไง ไอ้ โอ้ยเก็บมาตะแกรง กระทะนี่หว่า เรามี cooking นั้นแล้วเราไม่ทำอันนี้ เราจะเก็บเนื้อที่ไว้ด้วย ถ้าใครที่รู้วิธีใช้กระสุนนั้นนะครับผมก็ คอมเมนต์บอกผมด้วย <laughs> ผมอยากใช้มากเลยกระสุนนั้น มันจริงว่ามันระเบิดอะ มันเฟี้ยวฟ้าวมาก เก็บมาโอ้เย่ ล้วงโถส้วม ได้น้ำมา น้ำจากโถส้วม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูชั้นบนกัน ถ้าเราซ่อนตัวเงียบๆได้แสดงว่าเราเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ ผมก็ใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขไว้แล้วประตูหน้าต่างแม่งแตก แถมมีไฟด้วย ไม่เอา เราจะเอาไฟออก เชี่ยกูทุบอย่างนี้ ให้ทุบตั้งนานกูก็ทุบไม่หมดหรอก เว้ยแล้วไงแม่งมีไฟแถมมีหน้าต่างร้าวๆด้วย กูก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ดิวะ โอ้หน้าต่างแม่งร้าว โอ้ชิต โอ้เรามีเสื้อมีอะไรเรียบร้อยแล้ว ชุดดีๆเรามีให้ใส่แล้ว กันหนาวได้กันหนาวได้ ใส่ไป ใส่ไป เอาชุดนี้ออกมา ใส่หมวกนี้ เจเด็กคลิปเด็กคลิป มันซึ่งไม่เข้ากับชุดเลย ไปทุบต่อไป โอ้ย เช้าเว้ย ทำไงดีวะ Stone Axe แม่งช้าชิบหายเลย นี่ก็ยากต้องมีนี่อีก มันคืออะไรวะ Forged Iron เนี่ย เสาทุบไม้กูจะออกง่ายกว่านะเนี่ย โอ้แม่ เคลียร์พื้นที่ ก็นะมันก็ดูสะอาดสะอ้านดีอะ แต่ติดอยู่ตรงนี้นิดนึง ก็ไงสำหรับวันนี้ก็ผมคงปลอดภัยดีแล้วแหละกับค่ำคืนอันน่าเสียวๆสยองสยองแบบนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามและสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ว่าควรจะปรับปรุงไงครับผม ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย <laughs> นะก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่รับชม ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วย